สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ทองทิพาวิริยะพันธ์นะคะเอ่อดิฉันเป็นลูกสาวของคุณวิฑูรย์วิริยะพันธ์นะคะ คุณพ่อเนี่ยได้มารักษาตัวที่โรงพยาบาล MedPark เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ เพราะเนื่องจากมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมปอดนะคะ ก็มาพบกับคุณหมอวรการวิไลชนนะคะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยให้การดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะทำให้คุณพ่อเนี่ยมีอาการดีขึ้น แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกตินะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาล MedPark มากนะคะ ที่เป็นโรงพยาบาลที่รักษาโรคยาก แล้วก็เป็นโรคที่ซับซ้อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่าคุณพ่อจะมีปัญหาสุขภาพด้วยความที่เป็นผู้สูงวัยนะคะนะขณะนี้คุณพ่ออายุเก้าสิบเก้า ปีนะคะ สิบเอ็ด เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยความเซนซิทีฟนะคะของร่างกายเนี่ยจะมีมากกว่าคนปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยสามารถรักษาคุณพ่อและสามารถทำให้คุณพ่อเนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ และหลังจากนั้นนะคะคุณพ่อก็ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขนะคะจนกระทั่งเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณพ่อเนี่ยแน่นิ่งไปนะพี่ก็ตกใจมากนะคะดิฉันตกใจมากดิฉันก็โทรศัพท์หาคุณหมอวรการนะคุณหมอวรการก็วินิจฉัยทันทีเลยว่าสงสัยจะเป็นสโตรกนะให้พี่รีบพามาโรงพยาบาลด่วน คุณหมอจะประสานกับทางโรงพยาบาลไว้ให้เรียบร้อยเดนก็รีบขับรถพาคุณพ่อมาเลยนะคะพอมาถึงเนี่ยค่ะทีมแพทย์รออยู่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมออุดมนะคะพร้อมกับทีมนะคะก็ได้นั่งรอที่ห้องฉุกเฉินนะคะทำให้วิเคราะห์โรคเนี่ยนะคะได้ทันเวลา
หมอรีวิวประวัติคนไข้ฟังจากอาการแล้วน่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองบริเวณก้านสมอง คุณหมอบุญธิดา ซึ่งเป็นหมอรังสีสมองและระบบประสาทก็ไปรอคนไข้ที่ห้องฉุกเฉินหมอตรวจร่างกายคนไข้แล้ว คนไข้น่าจะมีอาการจากสมองบริเวณก้านสมองขาดเลือดจริงจึงส่งคนไข้ไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง พบว่าไม่มีเลือดออกแสดงว่าบริเวณก้านสมองน่าจะกำลังขาดเลือดอยู่ หลังจากที่หมอคุยกับลูกสาวคนไข้แล้ว หมอก็ให้ยาละลายริ่มเลือด ซึ่งยาละลายเลือดต้องให้ตามน้ำหนักเตียงที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยสามารถชั่งน้ำหนักคนไข้ได้อยู่แล้ว หมอจึงคำนวณขนาดยาได้ถูกต้อง และให้ยาได้ด้วยความรวดเร็ว หลังจากที่ให้ยาหมอก็ส่งคนไข้ไปตรวจเอ็กซเรย์หลอดเลือดสมองและหลอดเลือดที่คอ ก็พบว่าหลอดเลือดที่ก้านสมองเนี่ย มีลักษณะค่อนข้างตีบมาก แต่ไม่ถึงขนาดตัน หลังจากที่คนไข้ได้รับยาละลายเลือดก็ดูอาการทางระบบประสาทอย่างใกล้ชิดที่ห้องผู้ป่วยวิกฤต ในช่วงบ่ายคนไข้มีอาการค่อนข้างดีขึ้น หมอคุยกับญาติคนไข้จึงส่งคนไข้ไปตรวจต่อ ด้วย เอ็ม อาร์ ไอ เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่ง เอ็ม อาร์ ไอ ที่โรงพยาบาลมีขนาด สนามแม่เหล็ก สาม เทสลา ทำให้เห็นภาพบริเวณก้านสมองได้ค่อนข้างชัดละเอียด ซึ่งพบว่าไม่พบ ภาวะสมองขาดเลือดบริเวณก้านสมอง ซึ่งเข้าได้กับคนไข้ที่ออกจากห้อง เอ็ม อาร์ ไอ อาการก็ฟื้นกลับมาค่อนข้างปกติเหมือนตอนก่อนป่วย แสดงว่าลิ่มเลือดที่อุดบริเวณหลอดเลือดบริเวณก้านสมอง หลังจากได้ยาละลายลิ่มเลือดแล้ว ตัวลิ่มเลือดนั้นก็สลายไป คนไข้ก็อาการกลับมาฟื้นคืนใกล้เคียงปกติ
สำหรับการฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ คนไข้คุณวิทูลวิริยะพันธ์นะคะ ทางทีมเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ ก็ได้รับการปรึกษาหลังจากที่แพทย์ทางระบบหลอดเลือดสมองนะคะ คือท่านอาจารย์อุดมเนี่ยได้ทำการรักษามาแล้วในระดับหนึ่งนะคะ จนกระทั่งปลอดภัยแล้วนะคะ เราก็รับมาดูต่อในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพ ในระยะแรกก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันภาวะแทรกซ้อนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการทางเรื่องของปอด เรื่องเสมหะ แล้วก็เรื่องปอดบวมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะให้คนไข้ลุกนั่งยืนเดินให้เร็วที่สุดนะคะ จนกระทั่งคนไข้และก็ญาติของคนไข้เนี่ยที่ร่วมมือกับเราดีมากเลยเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนไข้ลุกขึ้นมายืนเดินได้อีกครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วแล้วก็กลับบ้านได้เร็วกว่าที่เราตั้งเป้าเอาไว้ค่ะ
ก็ทำให้คุณพ่อเนี่ยมีอาการฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว สมองไม่ถูกทำลายนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะดิฉันก็อยากจะขอฝากนะคะ ว่านี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือคนที่มีอาการทางโรคสมองค่ะ ต้องรีบมาโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ แล้วก็ต้องรักษาทันทีเพื่อไม่ให้สมองถูกทำลาย หรือไม่ให้ส่งผลกับอาการมีอาการข้างเคียงกับตัวผู้ป่วยนะคะ ปรากฏว่าหลังจากที่รักษาแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้มีอาการนะคะของผลข้างเคียงนะคะ ยังสามารถใช้ชีวิตร่วมกับลูกได้ สามารถเดินได้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นคนไข้ติดเตียงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายทำกายภาพบำบัดได้ ก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุขนะ ก็ต้องชื่นชมนะคะว่าโรงพยาบาลมีทีมแพทย์ที่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้สามารถช่วยชีวิตคนไข้ได้นะคะดิฉันก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะในการบริการของโรงพยาบาลนะคะทางด้านการแพทย์มากนะคะทำให้ยินดีที่จะมาเล่าเป็นสตอรี่นะคะ คือต้องยอมรับความจริงอะค่ะว่าคนสูงอายุเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะเฉียดร้อยเนี่ยนะคะ ดูแลยากเพราะเรื่องของเอ่อเรื่องของความละเอียดอ่อนของร่างกายสูงนะคะ แต่คุณพ่อเนี่ยก็สามารถฟื้นตัวกลับมาได้นะคะ เดือนหน้าเนี่ยค่ะคุณพ่อจะครบร้อยปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้ฉลองร้อยปีด้วยกันค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นคนไข้ที่นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ